สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ จบแล้วจริงๆกามิน unfollow IG แน็กชาลีแล้ว ไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้เราอยู่ด้วยกันวันอังคารที่ 10 กันยายน อัปเดตข่าวบันเทิง มหากาพย์ดราม่าประเด็นร้อนๆ ที่หลายคนต่างก็จับตา กับความสัมพันธ์ระหว่างแน็กชาลีและกามิน ที่ใช้คำว่าแยกย้ายกันจริงๆ หลังต่างฝ่ายต่างก็ออกมาชี้แจงกันรัวๆทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกออกไปในหลายๆฝ่าย ล่าสุดช่วงประมาณ 21 นาฬิกาที่ผ่านมา มีชาวโซเชียลได้สังเกตเห็นว่ากามินได้กด unfollow IG ของแน็กชาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนแน็กชาลียังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร และยังคงกดติดตามเธออยู่นั่นเอง สำหรับเรื่องนี้ แอดมองว่าเป็นเรื่องของคนสองคน เป็นเรื่องของความรักความรู้สึกที่เซนซิทีฟมาก ก็ขอเอาใจช่วยคนทั้งคู่เลยนะคะ ฝากคุณผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวสารก็ใช้วิจารณญาณในการคอมเมนต์และรับชมด้วยค่ะ